พวกเจ้าสู้กันเสร็จแล้วหรือยังหึ ชิ องค์หญิงเจิ้นกวน หนีไวดีนี่ จ้องเขม็ง ทำไมล่ะ ข้าออกโรงแทนองค์หญิงแค่สั่งข้าวมื้อจะไม่เลี้ยงข้าเชียวเหรอ ข้าไม่ได้ให้เจ้าออกโรงแทนข้าสักหน่อยนึงนี่นะ เจ้าจะกินก็สั่งเอาเองสิ เลื่อน หายใจเข้าลึกๆฮะ เจ้ารู้ไหมว่าภาพที่เจ้าเผาไปมันมีประโยชน์ยังไง ไม่ต้องบอกข้าหรอกนะข้าไม่อยากรู้ยิ่งรู้มากชีวิตยิ่งอันตราย เจ้าไม่ใช่ไม่กลัวหรอกเหรอขนาดภาพวาดนั้นยังกล้าเผาทั้งยังกล้ายั่วยุชีหงเบยอีกด้วย ความจริงแล้วข้าขี้ขลาดมากแต่พออยู่ข้างนอกมันก็เป็นไปเอง เฮ้อ เจ้าเนี่ยนะ ภาพวาดของโม่ไปเสิงแบ่งออกเป็นหนึ่งใบไม้ในศาสตร์ฤดู มังกรคู่ล่อแก้วสามนภาเจิดจรัส และสี่มหาสมุทรแห่งสันติสุข ทุกภาพวาดจะมีแผนที่ซ่อนอยู่ เมื่อนำทั้งสี่ภาพมาต่อกันจะได้แผนที่ ในการตามหาสายเลือดมังกร เจ้าเผาสี่มหาสมุทรแห่งสันติสุขไปแล้วก็ไม่สามารถต่อแผนที่ได้สมบูรณ์ ก๊อกก๊อก ชีหงเว่ยต้องไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ต่อให้เป็นฮ่องเต้ก็ยากที่จะปกป้องเจ้า หึ แม่ทัพโม่ทำไมวันนี้พูดมากจังเลย งั้นเจ้าก็ระวังตัวเอาเองก็แล้วกันนะ ถ้าต้องการความช่วยเหลือก็มาหาข้าที่จวนได้ เอ๊ะ หมาป่าเสือ เง่าเง่าอืม อะ อยู่ๆก็มาทำดีกับข้าเจ้าคงไม่ได้วางแผนอะไรอยู่หรอกนะหรือว่าเจ้าจะเห็นความงามในตัวข้าแล้ว <laughs> แล้วแต่เจ้าจะคิดเอาเองก็แล้วกัน เฮ้เดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ อืม เมื่อกี้ก็กินตั้งเยอะองค์หญิงเจิ้นกัวระวังจะอ้วนเอานะ ท่านแม่ทัพโม่ฝ่าบาทไม่ได้ให้เวลาเจ้าหนึ่งเดือนในการหาคู่หรอกนะ ตอนนี้เวลาก็เหลือไม่มากแล้วนะเจ้าไม่ไปตามหาคู่ครองมาเดินตามข้าอยู่ทำไมกันล่ะ ฝ่าบาทยังรับสั่งให้องค์หญิงช่วยข้าหาด้วยนี่นะ ข้ากล้าหาให้อยู่แล้วกลัวแต่ว่าเจ้าจะไม่กล้าแต่งนะสิ ข้าเออเรื่องนั้น หายไปไหนแล้ว ทำไมชอบตำตัวโผล่โผล่โผล่อยู่เรื่อยเลย อื <laughs> อร่อยจังเลย ครุ่นคิด เอ๊ะ ท่านแม่ทัพโม่ ทำไมยังตามข้าอยู่อีกล่ะ ตอนนี้ฟ้าก็มืดแล้ว ข้าส่งเจ้ากลับวิหาร เชื่อ ช่วงนี้ออกนอกวังอันตรายมากเกินไป เจ้าห้ามออกจากวิหารเสินเทียนอีกเด็ดขาด เข้าใจไหม เอ๊ะ อืม ครั้งนี้เสี่ยวฉือทำเกินไปแล้ว องค์หญิง ท่านไม่เป็นไรใช่ไหมเพคะ จือฉี ในนี้มืดมาก เจ้าหาของกินให้ข้าหน่อยสิ องค์หญิง เจ้าวิหารบอกว่าห้ามเอาของกินให้ท่าน ตอนนี้ฝ่าบาททรงกริ้วมาก เจ้าวิหารทำเช่นนี้ก็เพื่อตัวท่าน ท่านอดทนหน่อยเถอะ มันเกี่ยวอะไรกับความมืดและของกินด้วยนะ จอกจอกโอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว ข้าหิวมาก เอาละ จะต้องมีคนส่งของกินให้ข้า มีคนมาส่งของกินให้ข้า วิชาการทำนาย มีคนมาส่งของกินให้ข้าเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ คำทำนายเห็นผลไวขนาดนี้เชียวล่ะ อธิบายมาสิ ข้าบอกให้เจ้าดูแลร่างนางให้ดีไม่ใช่หรือไง วันนี้เจ้าไปก่อเรื่องวุ่นวาย หากเกิดอะไรขึ้นใครจะรับผิดชอบฮะ เออ องค์รัชทายาท ตอนนี้ข้ามีปัญหาใหญ่มาก ทำไมเจ้าได้รับบาดเจ็บเหรอ ตรงไหนอาการหนักหรือเปล่า ก็บอกแล้วยังไงว่าร่างนี้ไม่ใช่ของเจ้า คือ ข้าหิวแล้ว อะ เจ้าอย่าได้เข้าใจผิดที่ข้าทำดีกับเจ้าก็เพราะว่าอาฉือไม่ใช่เพราะเจ้า รู้แล้วนะ อืม ภาพสีมหาสมุทรแห่งสันติสุขนั่น เจ้าเผามันไปแล้วจริงๆเหรอ ผู้คนมากมายต่างจับจ้องมาที่ภาพนั้น เจ้าคิดจะเผาก็เผาอย่างนั้นเหรอ ช่างกล้าดีซะจริงนะ ถ้าข้ารู้ว่าจะต้องถูกขังไว้ที่นี่ แม้แต่ข้าวก็ไม่มีให้กิน ข้าก็คงไม่เผามันหรอก เจ้าก็ค่อยกิน ข้าไปก่อนละ ลุกขึ้น จำเอาไว้นะ ดูแลรักษาร่างของอาฉือไว้ให้ดี ไม่อย่างนั้นข้าจะกลับมาคิดบัญชีกับเจ้า ฮึ เอ๊ะ ลืมตา นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่นะ พยายามลุกขึ้น ร่างกายขยับเขยื้อนไม่ได้เลย สั่น นายท่านไม่ต้องตื่นตกใจไป นี่เป็นอาการกำเริบของเทพยากรณ์ เทพยากรณ์สามารถรู้สวรรค์เปลี่ยนชะตา ดังนั้นจะต้องมีค่าตอบแทนด้วยชีวิต หรือจะพูดว่าสิ่งที่นายท่านเห็นเมื่อครู่นั้น คือคำทำนายที่จะเกิดขึ้นจริง เจ้ารู้ไหมว่าเรื่องครั้งนี้วิหารเสินเทียนต้องทุ่มเทขนาดไหนถึงจะช่วยเจ้าเอาไว้ได้ เสี่ยวฉือ พักนี้เจ้าเป็นอะไรไป ยิ่งนับวันยิ่งไม่เหมือนเจ้าเข้าไปทุกทีแล้ว เจ้าวิหาร ท่านมาได้เวลาพอดี เมื่อสองวันก่อนตอนที่อยู่ในห้องมืดนั้น ข้าฝันเห็นภาพเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง พื้นดินเต็มไปด้วยสีของเลือด แม้ว่าจะเลือนลาง แต่ความรู้สึกกลับชัดเจน หรือว่าจะคือเสี่ยวฉือจริงๆ ถ้าใช่เพราะอะไรถึงได้มีนิสัยที่แปลกไปเช่นนี้กันนะ เช่นนั้นเจ้าคิดว่ายังไง แต่ถ้าไม่ใช่ นางทำไมถึงมีความสามารถในการพยากรณ์ที่มีเพียงเสี่ยวฉือคนเดียวที่สามารถทำได้ อาจจะเกิดสงครามขึ้นก็ได้ ดูท่าคำทำนายครั้งนี้จะเป็นจริง หากมีคำทำนายอะไรเพิ่มเติมต่อจากนี้อย่าลืมบอกข้าทันที สวนในวังหลวงอะจงได้ยินมาหรือยังฝ่าบาทพระราชทานสมรสให้ท่านแม่ทัพมู่กับคุณหนูรองตระกูลเฉิงน่ะ ท่านแม่ทัพมู่เป็นคนมีความสามารถทั้งยังเป็นขุนนางใหญ่ในราชสำนัก คุณหนูรองช่างมีบุญยิ่งนักนะ ไม่เหมือนพวกเราเลย ชูอย่าพูดดังไปสิ ห้ามพูดเช่นนั้นอีกนะ ที่จริงตอนแรกท่านแม่ทัพก็ปฏิเสธการแต่งงานในครั้งนี้ไปแล้วนายบอกว่าหนึ่งเดือนนี่เพิ่งกี่วันเอง เห็นไหมข้าบอกแล้วเรื่องแบบนี้เป็นเพราะฝ่าบาททำเองตามใจทำเรื่องให้วุ่นวายชิ นี่ฮาร์โมนินางเอกตัวจริงถูกทำเรื่องที่ไม่ควรเสียขนาดนี้จะไม่เกิดความวุ่นวายได้ยังไง ถูกฝ่าบาทจับคู่ให้กับแม่ทัพมู่นั้นก็น่าอึดอัดจะตายอยู่แล้วทำไมรู้สึกว่าสวรรค์ใจร้ายกับนางเอกจำลองมากกว่าข้าซะอีกองค์หญิงเจิ้นกัว มองซ้ายมองขวา เรื่องครั้งก่อนหวังว่าองค์หญิงเจิ้นกัวจะช่วยข้าเป็นความลับด้วยนะ เรื่องครั้งก่อนอะไรของเจ้า องค์หญิงไม่ต้องแซงทำเป็นไม่รู้เรื่องหรอก เอ๊ะแต่เรื่องนี้แม่ทัพมู่ก็รู้นี่นะทำไมเจ้ามาเพื่อปิดปากเพื่อข้าเหรอ เรื่องนั้นองค์หญิงไม่ต้องเป็นห่วงขอเพียงท่านช่วยข้าเก็บเป็นความลับก็พอ ทำไม นี่คือท่าทีที่คุณหนูเฉิงใช้ขอร้องคนอื่นอย่างนั้นสินะ เอาเถอะไม่ว่ายังไงเจ้าจะพูดออกไปไม่ได้เด็ดขาดเข้าใจไหม อย่าคิดว่าตัวเองมีความสามารถไปไหนเลย <laughs> นางเอกจำลองเปิดเผยความดุร้ายของนางออกมาแล้ว ดูท่าหลังจากที่เฉิงจินหยุนผ่านเรื่องนั้นแล้วจะมีชีวิตใหม่อีกครั้ง เซินฉือต้องตายในมือนางแน่ อีกทั้งจะถูกประกาศออกไปว่าหายตัวไปตายอย่างมีเงื่อนงำ สื่อสารทางจิตกับฮาร์โมนิ ถ้านางมีปัญญาก็ให้นางลองดู ข้าจะตั้งตารอ พูดจบแล้วหรือยัง ถ้าจบแล้วข้าขอตัวไปก่อนละ เจ้าทำให้ปลาข้าตกใจกลัวหนีไปหมดแล้ว เจ้ารู้ไหม ชน เพราะอะไรนะ เพราะอะไร แม้ว่าข้าจะกลับมาเกิดใหม่ในภพนี้ก็ยังต้องคับข้องใจเช่นนี้อยู่อีก แม้แต่หญิงสาวที่อ่อนแอไม่มีเรี่ยวแรง ยังดูถูกข้าเช่นนี้ สันฉือ ข้าจะไม่ให้เจ้ามาขวางข้าเด็ดขาด อาชือ เจ้าจะไปจับปลาเหรอ ข้าไปด้วยสิ เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ เหมือนว่าองค์รัชทายาทจะคอยอยู่รอบตัวนางตลอดเวลา หรือว่าคนที่องค์รัชทายาทชอบที่แท้ก็คือนาง คิดไม่ถึงว่าได้กลับมาเกิดใหม่ นอกจากจะต้องรับมือกับเฉิงจินซิว ยังมีเพิ่มสันฉือขึ้นมาอีกคน อาฉือให้ข้าถือนะ อย่ามาแย่งข้านะ ไม่ได้การละ จะให้ใครมาแย่งของของข้าไปไม่ได้ ไม่ว่าจะยังไง คนที่ชนะในตอนสุดท้ายก็คือข้า จะต้องเป็นข้าคนเดียวเท่านั้น เอะอะไรนะ ข้ากับองค์รัชทายาทยังไม่ทันจะได้สมรสกัน เฉิงจินซิวก็จะออกเรือนแล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้การล่ะ จะให้นางสมปรารถนาไม่ได้ เฉิงจินซิวชาติที่แล้วเจ้าทำไว้น่าเวทนายิ่งนัก ข้าจะต้องทำให้เจ้าได้ลิ้มรสสิ่งที่เรียกว่าความสิ้นหวังสักที จินหยุน อะอาจารย์ท่านมาได้ยังไง ข้ามาทำไมอย่างนั้นเหรอ ศิษย์พี่เจ้าวิหาร หลายวันมานี้เจ้าไม่มีอะไรคืบหน้าเลย ทั้งยังทำการโดยพลการทำให้ภาพสีมหาสมุทรแห่งสันติสุขถูกทำลายไป ถ้าข้าไม่มา ไม่รู้ว่าเจ้าจะยังแซงเรื่องอะไรอีก อาจารย์ ศิษย์คิดเพียงไม่อยากให้ภาพวาดตกอยู่ในมือของคนอื่น ไม่รู้ว่าการเคลื่อนไหวของซีหงเหวยก็ประสงค์ของอาจารย์เช่นกัน แต่อาจารย์ไม่ต้องกังวลไป ขอเพียงท่านถ่ายทอดวิชาทั้งหมดให้แก่ศิษย์ ศิษย์จะต้องทำเรื่องนี้สำเร็จแน่นอน เรื่องนี้ข้า ข้าก็รู้ดี ว่าข้าควรทำยังไง เจ้าไม่ต้องมายุ่ง แต่ต่อไปห้ามเกิดข้อผิดพลาดขึ้นอีกเข้าใจไหม ข้ารอเฝ้ารอมานานจะทำพังไปไม่ได้ ศิษย์รับทราบ วิพากษ์วิจารณ์ซุบซิบนินทา นั่นมันคุณหนูรองเฉิงไม่ใช่เหรอ เมื่อไม่กี่วันก่อนฝ่าบาทเพิ่งจะพระราชทานสมรสให้ วันนี้ก็เกิดเรื่องขึ้นกับนาง นั่นน่ะสิ จากที่ดูไม่น่าจะใช่พวกโจร คงไม่ได้ไปล่วงเกินใครเข้าหรอกนะ วังหลวง จึง มู่หวย เจ้าเป็นถึงแม่ทัพแห่งแคว้น เหตุใดถึงทำเรื่องต่ำช้าเช่นนี้ได้ เรื่องนี้คุณหนูรองถูกข่มเหงรังแกไม่เกี่ยวกับกระหม่อมพะยะค่ะ ฝ่าบาททรงโปรดตรวจสอบให้กระจ่างด้วยเถิดนะพะยะค่ะ ช่างเป็นคนต่ำช้าจริงๆ ถึงขั้นใช้วิธีมาปฏิเสธการแต่งงาน นี่เป็นสมรสที่ฝ่าบาทพระราชทานให้ทำเช่นนี้ไม่ใช่การขัดราชโองการหรอกเหรอ เพราะเขาไม่กล้าขัดราชโองการ ถึงได้สร้างเรื่องขึ้นเช่นนี้ น่าสงสารคุณหนูรองที่ถูกทำลายชีวิตทั้งชีวิตจริงๆ ท่านแม่ทัพ ท่านนี้ช่างลงมือได้โหดเหี้ยมนัก ข้าไม่ได้ทำ จะว่าไปก็ใช่นะ ท่านไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อยอะเจ้าเชื่อข้าอย่างนั้นเหรอ อืม การปฏิเสธการแต่งงานมีตั้งหลายวิธี ท่านก็ไม่ใช่คนโง่นี่นะ ไม่จำเป็นต้องทำเรื่องเช่นนี้จนตัวเองตกอยู่ในที่นั่งลำบากหรอกนะ หรือว่าข้าควรพิจารณาข้อเสนอของท่านเจ้าวิหาร ข้าน้อยมีเรื่องขอร้อง ที่จริงองค์หญิงเจิ้นกัวก็น่ารักมากทีเดียว พอพอคิดเพ้อเจ้ออะไรเนี่ย แม่ทัพมู่ ถ้าข้าบอกท่านว่าใครเป็นคนทำ ท่านช่วยข้าเรื่องหนึ่งจะได้ไหม มีเจตนาไม่ดี <laughs> ช่วยเรื่องอะไรเจ้าเนี่ย น่ารักอะไรหลอกลวงทั้งเพ พาข้าออกนอกวังยังไงล่ะ เอาอีกแล้วนะ ความรู้สึกคุ้นเคยนี้มันอะไรกันแน่นะ แม้ว่าจะไม่มีความทรงจำแต่ความรู้สึกเหมือนเคยเจอคนแบบนี้ที่มิติอื่นมาก่อน ไม่มีความทรงจำใดๆเลย นั่นก็หมายความว่าตอนที่ข้าจากมิตินี้ไป <laughs> ข้าเอาอันนี้ด้วย ก็จะลืมเรื่องของนางอย่างนั้นแหละ เอ๊ะ ท่านจะทำอะไรล่ะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า เอิม เปล่า บอกข้าได้หรือยังว่าเป็นฝีมือของใคร จะเป็นใครไปได้อีกล่ะนอกจากเฉิงจินหยุน คุณหนูใหญ่ตระกูลเฉิงเหรอ นางจะไปทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรกัน ชิ นางคิดจะสั่งสอนเฉิงจินซิวนะสิ ท่านก็แค่เป็นหมากตัวหนึ่งที่ถูกนางหางเรียกไปด้วย จนตายแค่นั้นเอง ชิ ผู้หญิงปากร้ายแบบนี้กันทุกคนหรือเปล่า แม้ว่าจะเป็นโสดแต่ก็ต้องรักชีวิต นี่ ท่านพึมพำอะไรของท่านอยู่ เออ เปล่าเปล่า ท่านเลี้ยงเกี๊ยวน้ำข้าหน่อยสิ อืม อะร้อนร้อนร้อน เอ๊ะ ถ้ามีโอกาสได้ไปจากที่นี่ เจ้าจะไปไหม อืม ถามเรื่องนี้ข้าทำไมล่ะ ถ้าข้าอยากไปจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่มีข้าอยู่ด้วย แม้แต่จะออกจากวังหลวงเจ้ายังทำไม่ได้เลย ใครบอกกันล่ะ ข้าก็แค่ไม่อยากลงมือกับพวกเขาเท่านั้นเอง ไม่อยากให้คนไม่เกี่ยวข้องต้องมาเสียเลือดเสียเนื้อด้วย กินเถอะ เลื่อนให้ อ้า กินเสร็จข้าจะได้ส่งเจ้ากลับ เอ๊ะ ไม่นะ ทำไมมันไวจังเลย ข้ายังไม่อยากกลับนี่นะ ก็ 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 จวนตระกูลเฉิง เฉิงจินซิวถูกไล่ออกไปแล้ว คราวนี้ก็ไม่มีใครมาแย่งรัชทายาทจากข้าอีกแล้วล่ะ แม้แต่ฮูหยินท่านแม่ทัพนางก็เป็นไปไม่ได้ คุณหนูใหญ่ ค่อยๆพูดอย่าลนลาน <laughs> แย่แล้วฝ่าบาทส่งคนมาที่นี่บอกว่าองค์รัชทายาททรงถอนมั่นแล้วเจ้าค่ะ เปรียง เอ๊ะ จะ เจ้าว่าอะไรนะ